สนับสนุนโดย Blink Bright Beauty ชุดผลิตภัณฑ์ลดเลือนฝ้า ฝ้าหนาแค่ไหนก็เอาอยู่
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือ Blink Bright Beauty นะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ดูแลในเรื่องของคนที่มีปัญหาฝ้านะฮะอยากให้ใบหน้ากระจ่างใสแล้วก็ปัญหาฝ้าไกลใบหน้าของคุณเลยนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเวลาใช้ของพวกนี้สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหม
อืม ใช่เลย ค่ะแม่ คืออะไรแม่
รองพื้น
เพราะอะไร
มันใสขึ้นไง
อ๋อเออเออจริง
พอมันใสขึ้นปุ๊บคุณต้องเปลี่ยนรองพื้นเลยนะฮะตัวแรกเลยนะคุณผู้ชมนะกล่องสีเทานะฮะนั่นก็คือ
ค่ะ
Universe Cream Plus นะ Organic นะฮะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เรียบเนียนแบบสุดๆนะผิวสว่างกระจ่างใสตึงกระชับนะฮะคุณผู้ชมนะตัวนี้ใช้ก่อนนอนถูกต้องไหมใช้ก่อนนอนเลยนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้กลิ่นหอมมาก
อืม ถูกต้องค่ะ อ่า
กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ
ค่ะ
และตัวที่ 2 คุณผู้ชมนะก็คือ Regeneration นะฮะ Intense Organic Serum นะฮะเป็นเจล
อืม
เนื้อสีทองเลยคุณผู้ชมเนื้อบางเบานะฮะเติมน้ำและเติมความชุ่มฉ่ำให้กับผิวอยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
ผิวที่แห้งกร้านนะฮะเติมตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำบนใบหน้าเนี่ยฉ่ำผิว
อ่า อื
แล้วก็บำรุงทำให้เซลล์ผิวเนี่ยอิ่มน้ำนะฮะ
ม ค่ะ
ส่วนตัวที่ 3 คุณผู้ชมนะเป็นครีมกันแดดนะ Protection Sunscreen นะครีมกันแดดเนื้อซิลิโคนนะคุณผู้ชมนะฮะ เหมือนทาแป้งเลยนะสีเบจปรับสีผิวป้องกันรังสี
อืม
UVA และก็รังสี UVB ควบคุมความมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงสารสกัดหลักๆเลยก็คือสารสกัดจากดอกซากุระและก็สารสกัดจากอัลฟาอาร์บูตินนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ทั้ง 3 ตัวนะทั้ง 3 เซตนะคุณผู้ชมนะมาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้มาพร้อมกันเลยค่ะ 3 ตัวเป็นเซตสุดคุ้มนะคะ เพียง 2,300 บาทเท่านั้น จากปกติราคาอยู่ที่ 3,870 บาท และวันนี้นอกจากจะให้ราคาพิเศษแล้วนะคะ ยังแถมฟรีให้อีกค่ะ กับสบู่ล้างหน้าคอลลาเจนมูลค่า 490 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนะปนัดดาเรืองวุฒิตั้งคำถามนะทหารอียิปต์นะฮะติดเชื้อโควิด -19 เข้าไทยใครรับผิดชอบโรงแรม
โอ้โหเมื่อวานช็อกกันทั้งประเทศเลยโรงแรมกลายเป็นคนผิดซะอย่างนั้นเลยนะแม่นะ
ฮะ
ซึ่งศบคเนี่ยก็เลยต้องออกมารายงานว่าพบผู้ติดเชื้อจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่รายเดียว มี2รายด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นเคสของทหารชาวอียิปต์วัย 43 ปีนะคะ ที่เขาเดินทางเข้าไทยแบบไม่ต้องมีการกักตัวใดๆเลย แบบว่า VIP สุดๆ แล้วก็ยังเดินทางไปห้างสรรพสินค้าต่างๆในจังหวัดระยองอีกด้วย ส่วนอีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็นครอบครัวคณะฑูตที่มีเด็กหญิงวัย 9 ขวบติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ไม่ได้มีการกักตัวเหมือนกับคนทั่วๆไปเหมือนกันไปทั่ว
อ๋อเหรอฮะ ไปทั่วเลย เจ๊คนนี้ไปทั่วเลย
ที่สุขุมวิทใช่ไหมแม่
ทั้งเส้น
โอ้โห
ห้างเกือบทุกห้างที่เป็นห้างไฮหมดไปหมด
คือ
โรงพยาบาลอีก2โรง
โห
ไป รถไฟฟ้าด้วยไปหมดเลย
ตายแล้ว
จนเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนโทรมาบอกว่าห้างที่เพื่อนทำงานอยู่ไม่มีคนเดินเลย
อ้าวใครจะกล้าไปแล้วแม่
ผีเดินหมดแล้ว
เอาจากที่ไม่มีอยู่แล้วปกติ
จากที่ แบบยังมีคนพอไป
ร้อยหรอเออ
กำลัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
คนไทยกำลังจะกลับมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เพื่อนบอกว่าผีหลอกเลย
โอ้โหเงียบกริบ
เงียบกริบห้างนั้น
เนี่ยแหละค่ะ
ขนาดห้างนั้นไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านนะ
เออ
ยังเงียบแล้วห้างต้นตออ่ะ
เออ
ไม่ต้องสืบเลย
โอ้คือแต่ทางศบคก็ยังออกมาบอกนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมันเป็นเรื่องกรณีที่เราต้องศึกษาเฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ
เหรอ เหรอคะ
ก็งงๆเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนไม่พอใจแน่นอนค่ะสำหรับกรณีนี้ที่มี2เคสที่เพิ่งจะติดเชื้อขึ้นมาใหม่นะคะเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะเกิดกลับไปเป็นวังวนเดิมไม่ได้ขายของกันพอดีเศรษฐกิจก็คือพังแย่หนักกว่าเดิมนะคะ
ถูกต้อง หนักตายอยู่แล้วก็คือฝังกลบเลยทีนี้
โอ้ พี่บุ๋มปนัดดาก็เลยต้องออกมาเคลื่อนไหวค่ะแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เหมือนกันตั้งคำถามผ่าน Instagram ส่วนตัวว่าแล้วใครจะรับผิดชอบกว่าเราจะได้เลขศูนย์ตัวหนึ่งมาเนี่ยเราต้องแลกกับอะไรไปเยอะแยะมากมายเลยนะแม่
เศรษฐกิจที่พัง
นะคะหลายคนก็เลยมองว่าศบคเนี่ยก็เห็นเน้นย้ำจังเลยว่าให้คนไทยเนี่ยอย่ากาดตก
ตั้งกาด อย่ากาดตกสรุปใครเป็นคนกาดตก
แต่ อืม
เขา
นั่นแหละค่ะ
พี่บอกเลยคนไทยเขากลัวคนไทยเนี่ยเขามาป้องกันพี่ถึงได้บอกไปไหนใน 99.99% คนไทยป้องกันหมด คนไทยกลัว
ค่ะ เนี่ย
แล้วพี่ถึงได้บอกว่าพี่ไม่ห่วงคนไทยข้างในประเทศแต่พี่กลัวคนที่มาจากนอกประเทศแล้วจะเข้ามาในเมืองไทยจำได้ไหม
ใช่
เห็นไหมล่ะมันเป็นจริงๆก็ใช่ไง
เนี่ยแล้วเขาไม่มีการกักตัว14 วันอะ
VIP ไง แล้วเขาบอกว่าลูกทูตเนี่ยไปทั่วเลยนะสุขุมวิทอะ
โอ
โรงพ้ยาบาลด้วยแล้วขึ้นรถไฟฟ้าด้วยเขา list มาเลยว่าไปไหนมาบ้าง
แล้วตอนแรกเขาก็ไม่รีบออกมาบอกนะว่าเขาไปตรงไหนยังไงมาบ้างไม่บอกข้อมูลอ่ะ
และที่สำคัญนางอยู่คอนโดนะจ๊ะ
อืมใช่
ลิฟ
โอ้รีบตาย แล้วคนที่มา
ใช่ไง
โอ้
ใช่ไง
แต่นายแพทย์ทวีสินบอกว่าเด็กเขายังอาการออกไม่เยอะแต่ก็คือติดเชื้อแม่
เขาติดเชื้อไง
ก็คือติดเชื้อ
ก็เดี๋ยวให้นายแพทย์ไปอยู่ด้วย คือเราคนไทยเนี่ยป้องกันกันสุดพลังเรารู้กันเลยว่าไปที่ไหนทุกคนใส่แมสหมดต่อให้ไม่มีการศึกษาหรือมีการศึกษาทุกคนใส่แมสหมด
ค่ะ อืม
สถานที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนใส่แมสหมด
ค่ะ
เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยแต่พอพี่เต๋าถึงบอกทุกครั้งเลยว่าเฉพาะในคนไทยในประเทศไม่กลัวเพราะคนไทยป้องกัน
อืม อืม ใช่
แต่คนนอกประเทศเข้ามาแล้วมาแบบ VIP
โอ
แล้วใค้รรับผิดชอบ เงียบกริบ
ค่ะ
เงียบกริบ
โรงแรมไงแม่โรงแรมต้องรับผิดชอบ
โรงแรมเขาจะรู้เรื่องไหมอ่ะ
เนาะ
โรงแรมเขารู้เรื่องไหมอ่ะ
ค่ะ
VIP อ่ะมาเงียบกริบ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายถ้าเกิดสมมุติว่าต้องมาเคอร์ฟิวใช่ไหม
ใช
อีก่รอบสองที่เนี้ยยังไงอ่ะ มันแย่แล้วนะ
โรงเรียนเพิ่งเปิดได้2 อาทิตย์เองนะแม่เออ
ถูกต้องต้องหยุดเรียนอีกเหรอแล้วที่ระยองหยุดหมดแล้วนะ
ใช่
ระยองหยุดหมดแล้วนะแล้วเพื่อนบอกว่าจะไปเสม็ดไม่ได้ไปแล้ว
โอ
แทนที่จะได้เงินมาท่องเที่ยวใช่ไหมคนไทยจะได้จับจ่ายใช้สอยตามที่นโยบายภาครัฐบอกว่าให้คนไทยเที่ยวไทยใช่ไหม
้ โอ้โอ้โอ้ ค่ะ ใช่
ไม่ต้องเที่ยวแล้วทีเนี้ย
พัง
คนเขาก็ไม่กล้าเที่ยวแล้วอะ
พังอีกรอบหนึ่ง
แล้วห้างสรรพสินค้าคนก็จะไปซื้อของคนเขาก็ไม่กล้าเลยอะ
อ่าอ่า
คนบอกหยุดก่อนหยุดก่อน
ค่ะ ดีใจได้ไม่เท่าไหร่เองเนาะ
พูดยากอ่ะเหนื่อยเนาะเราเนาะแต่
ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ต้องสู้กันไปอ่ะ
อืม
เนาะแย่เนาะ
ค่ะแม่แย่
ฟังแล้วก็แย่ฟังแล้วก็เหนื่อยฟังแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คือกลับกลายเป็นว่าเรากลายเป็นพลเมืองชั้นสองไปเลยนะพวกเราอ่ะ
อืม
พวกนั้น VIP ไม่ต้องกัก่เพื่อนพี่มาจากต่างประเทศหรือน้องที่หลายคนที่มาจากต่างประเทศ14วันใช่ไหม
ใช ค่ะ
โดนกักเลยเขาก็อยู่กันถูกต้องตามกฎระเบียบเป๊ะอ่ะไม่เป็นก็เอาออกไปเขาก็ไปทำมาหากินต่อ
อ่าอ่า ค่ะ
แต่เวลาคนต่างชาติเข้ามาปุ๊บ VIP แล้วไงอ่ะ
ก็คือจบแล้วตอนนี้นะแม่
แล้วไงอ่ะไม่ต้องตรวจแล้วหรอแล้วไงอ่ะแล้วก็มาติดพวกเราอ่ะซึ่งพวกเราบริสุทธิ์อ่ะ
ติดแล้วเรียบร้อย ค่ะ แทบตายพยายามแทบตาย
เหนื่อยแทบตาย
อืม
แต่พ่าย VIP
ค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งคลินิกคุณผู้ชมนะฮะวุฒิศักดิ์คลินิกหลายคนต้องรู้จักนะฮะวุฒิศักดิ์คลินิกหลายคนก็ต้องเคยเข้าเป็นคลินิกแรกๆที่พี่เต๋าเคยเข้ามาก่อนเลยนะวุฒิศักดิ์คลินิกเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ดาราเนี่ยเยอะมากในงบโฆษณาเนี่ยใช้ดาราเปิดตัวใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ใช้ดาราเยอะมากเลยเจาะลึกวุฒิศักดิ์คลินิกนะจากกำไร149ล้านสู่ขาดทุน
อืม
1,000 ล้านเขาบอกว่าตอนนี้เป็นล้มละลายแล้วยื่นล้มละลายแล้วนะฮะ
โอ้ตอนนี้ล้มละลาย เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเจอโควิด -19 เข้าไปมันก็เลยยิ่งหนักกว่าเดิมนะคะในเพจ Facebook ของทนายเกิดผลแก้วเกิดเนี่ยมีการโพสต์ประกาศศาลล้มละลายกลางโดยบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะคะเขามีการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลบอกว่ามีหนี้สินไม่น้อยกว่า10ล้านบาทแล้วก็ขอให้ศาลมีคำสั่งฟื้นฟูกิจการโดยศาลนะคะมีคำสั่งรับคำร้องเมื่อวันที่27เมษายนแล้วก็กำหนดไต่สวนคำร้องในวันที่31สิงหาคมปี2563วุฒิศักดิ์คลินิกเนี่ยเขาเข้าสู่ยุครุ่งเรืองถึงขีดสุดเหมือนกับที่แม่บอกเลยปี
ใช่
2556 อันนี้เนี่ยรุ่งเรืองอู้ฟู่สุดๆเลย
ใช่ มี สปอตในทีวีมีสปอต้ในวิทยุเอาดาราดังๆมาเป็นพรี่เซนเตอร์เอาผู้จัดมาเป็นพรีเซนเตอร์เวลาไปงานวุฒิศักดิ์คลินิกเนี่ยไปงานเดียวได้ดาราเกือบครึ่งวงการ
โอ ใช โอ้
ใช่
โหสุดๆเลย
ดังเมื่อก่อนวุฒินิติพลเนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันแล้ววุฒิศักดิ์เขาก็ทำการตลาดไง
อ่ะคู่แข่งกัน ค่ะ อ๋อ
เอาดาราเข้ามาแล้วเวลาไปคลินิกต่างจังหวัดแถวเดอะมอลล์เดอะ โคราชคนแน่นร้านเลยนะเพราะว่าดาราเป็นพรีเซนเตอร์ไง
ใช่ คนก็เลยอยากไปทำให้ตอนนั้นเนี่ยวุฒิศักดิ์เขามีสาขาขยายออกไปเยอะมากๆประมาณ120สาขาในไทยแล้วก็มี11สาขาในต่างประเทศนะคะ
ใช่ ต่างประเทศพี่เคยไปนะประเทศลาวอ่ะมีวุฒิศักดิ์ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่มี ค่ะแล้วเขาบอกว่าต่อมาเนี่ยในปี 2557 บริษัท E4LM จำกัดที่เขาเนี่ยเป็นกิจการทางด้านตัวแทนนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เข้าไปซื้อหุ้นนะคะของวุฒิศักดิ์คลินิกด้วยจำนวนเงินกว่า 3,500 ล้านบาทหลังจากที่บริษัทนี้เข้าซื้อกิจการของวุฒิศักดิ์คลินิกก็ทำให้หุ้น E4LM นะคะราคาพุ่งสูงถึง 1.97 บาทต่อหุ้นในเดือนกันยายนปี 2557 แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย 11 กรกฎาคมนะคะยอดล่าสุดเลยราคาหุ้นตกลงมาเหลืออยู่ที่
โอ้โห
0.030 บาทต่อหุ้นหรือว่าลดลงไป 98% เลยต่อมาในปี 2560 นะคะ ทางด้านของคลินิกวุฒิศักดิ์เนี่ยก็จะลดลงเหลือ 116 สาขา แล้วก็ปี 61 เนี่ยก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงปีที่แล้วเนี่ยเหลือเพียงแค่ 49 สาขาเท่านั้น
อืม
เนื่องจากว่าตลาดธุรกิจความงามเนี่ยมันมีการแข่งขันที่สูงกันมากขึ้นก็จะมีโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยแหละค่ะที่เขาเริ่มขยายธุรกิจความงาม
ใช่ เปิด แล้วคุณหมอก็มาเปิดคลินิกเองเปิดโรงพยาบาลเองอะไรเองหมดเลยแล้วก็ครบวงจรเองหมดเลย
ใช่ ทำให้คลินิกวุฒิศักดิ์เนี่ยตั้งแต่ปี 55 มาจนถึงปี 60 นะกำไรลดลงทุกปีจนติดลบ แล้วก็บริษัทแม่ของวุฒิศักดิ์ก็คือ E4LM นะคะ งบการเงินในปีที่แล้วเนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ 1,994 ล้านบาท กำไรติดลบอยู่ที่ 272 ล้านบาท ก็เลยทำให้มีหนี้สินอยู่ที่ 2,548 ล้านบาท เป็นผลพวงมาจากธุรกิจการขาย และก็การให้บริการด้านความงามมีรายได้ลดลง 42% ล่าสุด E4LM นะคะได้มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ ขอเลื่อนส่งงบการเงินมาแล้ว 2 ครั้ง งวด 3 เดือนสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคมปี 63 ให้เหตุผลว่าบริษัทวุฒิศักดิ์เนี่ยเป็นบริษัทย่อยได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เนื่องจากว่าถูกปิดสาขาตามมาตรการของรัฐบาลทำให้บริษัทวุฒิศักดิ์มีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงการรวบรวมข้อมูลเอกสาร บริษัทวุฒิศักดิ์ก็เลยมีการยื่นขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางค่ะ
นะฮะจากยุคบุกเบิกนะฮะ
โอ้เรื่องรุ่งเรืองมาก
เป็นลูกค้าพี่เต๋าเป็นลูกค้าตั้งแต่บุกเบิกเลย
อ๋อ
หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ
เมื่อก่อนอยู่นอกห้าง
อืม
จนดังดังดังแล้วก็ไปอยู่ในห้าง
ใช่
แล้วก็อยู่ในห้างเกือบหัวเมืองใหญ่ทุกเมืองอะในประเทศ
อืม อ๋อ
อยู่ริมถนนเปิดหมดเปิดแข่งกันเลยเปิดแข่งกับนิติพลด้วยนะเปิดประชันกันเลยนะ
ถึงว่า ใช่ใช่ ค่ะ
แต่ตอนหลังเราก็ต้องยอมรับนะว่าธุรกิจเครื่องสำอางเวชสำอางเนี่ยหมอเองก็มาเปิดเองด้วยเปิดแข่งกัน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดึงเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายบางทีก็ไม่ได้มีแค่บำรุงหน้าอย่างเดียวมีศัลยกรรมเข้ามาด้วย
อืม
มีปลูกผมเข้ามาด้วยมีทำโอ้เยอะแยะมากมายมันครบวงจร
อ๋อ มันครบวงจรกว่า อ๋ออ๋อ
แล้วว่าวุฒิศักดิ์เนี่ยตอนหลังเขาก็เปลี่ยนอีกนะให้มันดูทันสมัยขึ้น
อืมอืม ค่ะ
ก็น่าเข้ามากขึ้น
อืมอืม
คู่แข่งก็เปลี่ยนตามอีกสู้กันอีก
โอ้โหมันดุเดือดมากเลยเนาะแม่
พอมาเจอโควิด -19 พับกันหมดเลยเพราะว่าวุฒิศักดิ์ส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่าสาขาส่วนใหญ่อยู่ในห้างสรรพสินค้าหมด
โอ้ ใช่แล้วอืม
เพราะว่าคนไปวุฒิศักดิ์เดอะมอลล์เซ็นทรัล
ค่ะ
หรือไปห้างไหนก็แล้วแต่ก็จะไปหาวุฒิศักดิ์ก่อน
อืมอืม
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมนะจากยุคบุกเบิกยุครุ่งเรืองจนตอนนี้ก็คือยื่นล้มละลายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเบนซ์เรซซิ่งนะฮะเฮศาลปล่อยตัวชั่วคราวแต่ต้องใส่กำไลใช่ไหม EM เนาะ
ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของศาลฎีกาก็มีคำสั่งนะคะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์สำหรับนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือว่าเบนซ์เรซซิ่งนะคะจำเลยของศาลอาญาในคดีความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินคือตอนแรกเนี่ยเขาก็พยายามยื่นไปแล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาก็ถูกปล่อยตัวมาแต่ว่าก็ถูกดำเนินคดีในฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็เรื่องของพรบจราจรนะคะตอนนั้นก็ โดนเข้าไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนแรกศาลไม่อนุญาตแต่ว่าล่าสุดศาลอนุญาตแล้วนะคะซึ่งศาลเนี่ยมีคำสั่งลงนะคะเมื่อวานนี้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าให้ติดอุปกรณ์ EM แล้วก็มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยค่ะ
นะฮะก็ออกมาเบนต้องอยู่นิ่งๆนะลูก ถ้าเบนยังไปขับรถขับแว้นอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็บอกเลยว่า เหนื่อย
เนาะ
เหนื่อยแล้วตอนนี้โควิดไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่า
เออ ค่ะ
นะครับถ้าเกิด คือคนที่ติดกำไล EM เนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่รู้จักเนี่ยเขาก็ จะใช้ชีวิตเป็นคนปกติเลย
นิ่ง
อย่างเอมมี่แม็กซิมอ่ะเขาก็เคยโดนกำไล EM
ๆ ใช่
เขาจะใช้ชีวิตนิ่งเช่นอยู่บ้านทำมาหากินที่บ้านหรือว่าไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องกลับบ้าน
ค่ะ อ
ทำเหมือนืคนปกติแต่ถ้าเกิดตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ยังขับแว้นอยู่แล้วโดนจับอีกรอบนึงเนี่ย
ม โอ้ ค่ะ
พี่บอกเลยว่าศาลอาจจะไม่ได้เมตตาเหมือนครั้งนี้แล้วนะ
ครั้งนี้ถือว่าเมตตามากๆเลย
เมตตามากเลยนะศาลเมตตานะฮะยังให้
ค่ะ
ประกันตัวนะฮะอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะปล่อยตัวชั่วคราวอีกรอบหนึ่งนะศาลถือว่าศาลท่านเมตตานะฮะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะ
ใช่
Bing Bright Beauty นะคุณผู้ชมนะมี3ตัวนี้ต้องถ้าเกิดใช้คู่กันใช้เรียงกันเนี่ยนะฮะปัญหากระฝ้าจุดด่างดำมันจะทำให้บรรดาเหล่านี้เนี่ยบรรเทาลงนะคุณผู้ชมนะใครที่มีฝ้าหนาๆใครที่มีหน้าแบบว่าคล้ำๆนะฮะเกิดจากแดดเนี่ยแล้วมันก็เกิดฝ้าขึ้นมา Bing Bright Beauty เท่านั้นอันแรกกล่องสีเทานะคุณผู้ชมใช้สำหรับกลางคืนเลยนะฮะตัว Universe Cream Plus Organic นะเสริมสร้างเซลล์ทำให้ผิวเรียบเนียนนะแบบสุดๆสว่างกระจ่างใสตึงกระชับนะฮะส่วนกล่องสีชมพูนะอันนี้ใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
Regeneration นะ Intense นะฮะ Organic Serum นะฮะเนื้อเจลเป็นเนื้อเจลหอมบางเบาคุณผู้ชมสีทองนะฮะเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวชุ่มฉ่ำน้ำได้ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ส่วนตัวที่3อันนี้ก็ต้องใช้เลยนะฮะสำหรับนี่เลยนะฮะ
อืม
Protection Sunscreen นะครีมกันแดดเนื้อซิลิโคนเหมือนทาแป้งเลยนะฮะสีเบจนะฮะปรับสีผิวป้องกันรังสี
อืม
UVA และก็รังสี UVB ควบคุมความมันได้ยาวนานถึง8ชั่วโมงแล้วก็มีสารสกัดหลักๆก็คือซากุระและก็อัลฟาอาบูตินครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับ Bing Bright Beauty นะคะเห็นผลหลังใช้ 7 วันเลย 7 วันแรกเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าผิวของคุณใสขึ้นผ่านไป 2 สัปดาห์นะคะฝ้าของคุณจะเริ่มแลดูจางลงและ 1-2 เดือนผ่านไปถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยฝ้าจางลงแล้วผิวของคุณจะใสขึ้นเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและตอนนี้บอกเลยนะคะว่าปลอดภัยไว้ใจได้ได้รับการรับรองจากอย.แล้วก็กรมวิทย์แล้วก็แลบดังระดับสากลอย่างทูฟซูดด้วยนะคะและล่าสุดนี้ค่ะ Bring Bright Beauty ยังเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมามากกว่า 10 ปีดูแลผิวผู้หญิงมาทั่วประเทศเลยเขาจะเน้นดูแลนะคะให้ผิวของเราเนี่ยดูสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติ
หอมมาก
มากไปกว่านั้นเนี่ยทางด้านของ Bing Bright Beauty ยังได้สนับสนุนกองประกวด Miss Natural Beauty นะคะเวทีที่คัดเลือกผู้หญิงที่สวยในแบบธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของผิวหน้านั่นเองค่ะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยเป็นเซตสุดคุ้มนะคะเพียง 2,300 บาทเท่านั้นและยังแถมให้ฟรีอีกค่ะกับสบู่ล้างหน้าคอลลาเจนมูลค่า 190 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะเมาส์แซบนะพระเอกซีรีส์วายนะฮะเขาบอกว่าดังแบบห้างแตกเลยทีเดียวนะเคยรับงานเอ็นเป็นลูก
อืม
<laughs> พวกลูกค้า VIP ด้วย
เอาอีกแล้ว
เยอะมากซีรีส์วายในเมืองไทยนะฮะจะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ